ำถามจากคุณยูน กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ ขอโอกาสส่งอารมณ์ วันนี้โยมเกือบแพ้ตัวเอง โดยนิวรณ์เล่นงานไม่อยากตื่นมาตี 4เลยไป15นาที แต่ก็ตื่นมาสำเร็จ เดินจงกรมประมาณ20นาที ก็มานั่งอีก1ชั่วโมงตามเคย สงบดีไม่มีอาการเหมือนกระแสไฟฟ้าซ่านไปทั้งร่างกายเหมือนเมื่อวาน แต่กับปกติธรรมดาทั่วไปที่นั่งสมาธิในตอนเช้า แต่หลังจากกินกาแฟกับสามีเสร็จ และเขาก็ทำงานที่บ้าน วันนี้โยมก็นั่งฟังพระอาจารย์ It Work at Home รักษาใจในยามวิกฤตวันที่ 21 พฤษภา สัก3รอบได้มั้งคะ พอรอบที่3 โยมปล่อยคลิปไปเรื่อยๆ นั่งฟังธรรม พิจารณาไปด้วย จนจบของพระอาจารย์ และคลิปก็หมุนไปเรื่อยๆ ต่อด้วยหลวงพ่อสุรศักดิ์ ปล่อยไปเรื่อยๆ หูได้ยินสัมผัสถูกต้อง แล้วก็ปล่อยวาง เหมือนหลวงปู่ชาท่านสอนนะเจ้าค่ะ อยู่ๆก็เกิดสติตั้งมั่น เป็นสมาธิขึ้นมาเฉยๆ แต่ก็รู้และได้ยินเสียงคอมพิวเตอร์ที่สามีทำงานอยู่ใกล้ๆ ได้ยินเสียงที่ท่านอาจารย์แสดงธรรม รู้ลมหายใจที่โพรงจมูกเย็นๆ รู้จิตที่ตั้งมั่น รู้อยู่เฉยๆ รู้ทุกเรื่อง แต่ไม่มีจิตไปข้องกับอารมณ์นั้นๆค่ะ สักแต่ว่ารู้อยู่ ความคิดมันก็ปรุงไปว่าจะเล่าอารมณ์ปฏิบัติธรรมในวันนี้ที่เขียนมาส่งอารมณ์ในขณะนี้แหละเจ้าค่ะ แต่ก็สักว่ารู้ว่าความคิดมันกำลังปรุง และก็รู้ว่าร่างกายตอนนี้ปลอดโปร่งโล่งสบายมาก ลมหายใจก็เย็นสบายเหมือนคนหายใจอาการป่วย เหมือนคนหายจากอาการป่วย โล่งโปร่งสบายก็สักว่ารู้ แม้แต่ในตอนนี้อาการสบายก็ยังมีอยู่เจ้าค่ะ และอาการรู้สึกลมเย็นๆที่โพรงจมูกก็มีอยู่ตลอด แม้จะล้างจานเดินไปมารู้สึกมีลมเย็นๆที่โพรงจมูกตลอดค่ะ จิตใจสดใสมาก ไม่มีนิวรณ์ไม่ ไปชั่วคราวเจ้าค่ะ วันนี้มีแค่นี้เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ฟังดูแล้วโยมมีฐานของสมาธิดีมากนะ ด้วยความที่ภาวนามาหลายปี นะ ไอ้คำว่าสักแต่ว่ารู้ของโยมมันถูกต้องเลยนะ ท่านสังเกตดูแล้วกันว่าในขณะที่มีอารมณ์กระทบรู้แล้วก็ จิตไม่ค่อยไปข้องเกี่ยวด้วยไม่ค่อยไปยึดถืออยู่ด้วยนะจะมีสภาวะพิสดารขนาดไหนก็ไม่วุ่นวายกับมัน นะ อย่างเช่นกระแสไฟฟ้า วิ่งไปตามร่างกายอะไรเงี้ยอย่างที่โยมเป็นเมื่อวานนี้นะ ทีนี้พอขณะที่ฟังธรรม เสียงกระทบก็สักว่ารู้อยู่ นะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ไม่ใช่ประเด็นนะเสียงนั้นเป็นเพียง เหมือนอารมณ์กรรมฐานอย่างหนึ่งหรือเหมือนเสียงอื่นๆเสียงนกร้องเสียงรถวิ่งผ่านอะไรเงี้ย ไม่ได้ให้ค่าให้ความหมายอะไรกับมันนะมันก็กลายเป็น ความสงบขึ้นมาได้นะแม้กระทั่งเสียง เคาะคีย์บอร์ดพิมพ์งานคอมพิวเตอร์อะไรก็แล้วแต่นะก็เป็นเพียงเสียงอย่างหนึ่งเป็นสักแต่ว่าได้ยินอยู่อย่างนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องการให้พวกเราเป็นกันนะโดยเฉพาะ นะท่านอื่นๆด้วยนะไม่ใช่เฉพาะ คนเดียวนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกอยู่บ่อยๆนะใช้ลมหายใจเป็นหลักอยู่ นะเดียวกันก็รับรู้อารมณ์อื่นเนี่ยมากระทบอยู่อย่างเงี้ย พอเราฝึกงี้อยู่บ่อยๆ มันจะทำให้เราสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้นะสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าได้กลิ่นรู้รสสัมผัสเงี้ยนะ มันจะสักแต่ว่าสักแต่ว่าสักแต่ว่า เหมือนเราทานอาหารเงี้ยนะ ขณะเดียวกันก็รู้ว่ามือกำลังเคลื่อนไหวปากกำลังอ้า ฟันกำลังเคี้ยวลิ้นกำลังกวาดอาหารลงไปเงี้ยมันจะไม่สนใจรสชาติเลยว่าอร่อยหรือไม่อร่อย เพราะในขณะนั้นมันรู้เพียงผัสสะที่กำลังกระทบอยู่ นะ อาจจะรู้เปรี้ยวอาจจะรู้รสเค็มรสหวานอะไรอยู่แต่ว่า นะการที่จิตไม่ให้ค่าว่าอร่อยหรือไม่อร่อยมันจะไม่มีเนี่ยมันเนี่ยนี่คืออาการที่มันสักแต่ว่าสักแต่ว่าสักแต่ว่า นะ แล้วอาการที่รู้สึกเย็นที่โพรงจมูก อยู่ตลอดทั้งวันเงี้ยนะอันนี้เป็นอาการที่จิตมันทรงสมาธิของมันอยู่อย่างนั้น นะเพราะอะไรเพราะมันมีสติพอจิตมั่นคงตั้งมั่นดีแล้วเนี่ยการเข้าไปรับรู้อารมณ์เนี่ยมันจะคล่องแคล่วว่องไวมากเบาสบาย นะ ไม่ปรุงว่า มันเกิดอะไรขึ้น มันจะไม่มีความสงสัยเกิดขึ้นในขณะนั้นเพราะอะไรเพราะนิวรณ์มันดับหมด นะมันจะไม่ไปปรุงแต่งอะไรให้วุ่นวาย นะเพราะอาการนี้ถ้าเราทำได้บ่อยๆต่อไปแม้จะพูดคุยมันก็จะสามารถสักแต่ว่าคุยได้ นะพูดคุยกับลูกค้าพูดคุยกับคนอื่นอยู่มันเห็นจิตที่มันคิดปรุงเป็นคำพูดออกมาอย่างเงี้ยนะ ตอบโต้ไปตามเรื่องนะหรือแม้กระทั่ง บางที ต้องดุลูกน้องนะ ในเห็นอาการที่จิตโกรธปุ๊บขึ้นมารู้ทันปุ๊บอาการโกรธดับไปแล้วก็หันไปดุลูกน้องเมื่อวานมีโยมท่านหนึ่งส่งอารมณ์ นะ จะต้องดุลูกน้องก็ดุไปแต่จิตไม่ไปวุ่นวายด้วยไม่ไปขุ่นมัวด้วยจิตเป็นปกติอยู่อย่างเงี้ยนะนี่คืออาการที่ มันควรจะต้องเป็นอย่างนี้นะ การสักแต่ว่าสักแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ นะมันเป็นทางลัด ในการภาวนาโดยตรงนะ ต่อไปพอสักแต่ว่าสักแต่ว่าได้เนี่ยความรู้สึกว่ามีเรากำลังทำอะไร มีเรากำลังเคี้ยวกำลังกลืนกำลัง เห็นกำลังได้ยินอะไรเนี่ยมันจะค่อยคลายตัวไปเรื่อยๆนะ